3ตัวนี้ไปปัตตานีนะฮะเจ้าเดียวเลยโหต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับ คัดมารูสวยๆ20 cc ให้พี่หน่อยก็ตามสั่งนะครับ ก็นี่เลยเป็นแฮนด์ ปรับเร่งให้เลยก็สวยเหมือนกันหมดทุกตัวนะครับ สวยเหมือนกันหมดทุกตัวนะครับ ก็วันนี้ก็ออกเยอะหน่อยนะพี่ๆก็รอนิดนึงนะครับพี่ๆที่สั่งมาก็ ใจเย็นๆหน่อยอันนี้ก็ มีเจ้าของแล้วชินเดว่าซอฟเอาไปตัดหญ้าให้วัวผมก็เลยแนะนำว่าตัวนี้ดีกว่าพี่ นะครับ ตัวนี้ดีกว่าสองตัวนี้ก็ไปแล้ว นะครับ นู่นอีกแถบหนึ่งนะครับที่จะแพ็คขึ้นรถวันนี้นะครับได้ รอนะฮะทุกท่านรอนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะกินข้าวเสร็จเราจะเริ่มห่อละ แล้วก็จะส่งให้พี่ๆนะครับขอบคุณมากเลยนะครับที่อุดหนุนกันกับร้านเล็กๆนะครับอันนี้ก็พร้อมไปตัดหญ้าให้งัว ชินว่าซอฟ เสียงใสๆเลยเนี่ยตัดหญ้าให้วัวสนุกตัวนี้นะอันนี้ลูกค้าซื้อแบบไม่เห็นรูปด้วยก็เลยเชื่อใจกันก็เลยคัดตัวนี้ให้ เสียงใสๆเลยอ่ะขอบคุณครับจริงๆมารีวิวตัวนี้แหละ3ตัว ครับอันนี้ก็ จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้มารับเองเป็นมิตซู TB20 นะครับใส่คันเร่งแว้นๆมารูเขา request มา อันนี้ก็รอทำ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ